เมนูทำบุญวันนี้ นี่ครับ ตื่นมาตีห้าวันนี้ เราวันนึ่งครับผม ข้าวต้มหมูนะครับ ไปทำบุญตักบาตร โอเค ไปเปิดร้านก่อน ระหว่างนี้รอที่ท่านมานะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้าแล้วนะครับวันนี้ รู้สึก ผมกระเซาะกระเซิงเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เช้านะครับผมเป็นเวลาตีห้านะครับตอนนี้เราก็มาตื่นเตรียมของใส่บาตรนะครับตอนนี้ มา อ่ะ ในระหว่างนะครับผมที่เราจะเตรียมตัวรอพระท่านมาใส่บาตรครับเราก็จะจัดร้านเปิดร้านออกมานะครับวันนี้ เปิดร้านแล้วนะครับ พร้อมรับทรัพย์รับโชคลาภรับสิ่งดีๆนะครับผมเข้ามานะครับ Good morning คนเขาเริ่มมาตลาดกันแล้วนะครับเช้านี้ อืม นางงามคนสวยมาออกกำลังกายแต่เช้าแล้วครับวันนี้ Hey Freya Good morning everyone อืมวันนี้น้องเฟียมาออกกำลังกายแต่เช้านะครับวันนี้ กิจวัตรของนางประจำวันก็คือตื่นแต่เช้าแล้วมาออกกำลังกายด้วยจะได้แข็งแรง อ่ะเดี๋ยวไปทำงานกันต่อนะครับ คุณพ่อก็ขี่รถเตรียมตัวไปออกกำลังกายนะครับผม นี่นักออกกำลังกายแห่งชาติไปแล้วครับผมออกกำลังกายแล้ว ส่วนเราก็ทำหน้าที่เปิดร้านต่อไป พร้อมแล้วสำหรับการเอาไปใส่บาตรนะครับ น่ากินมาก ดู หอมเลย พร้อมนะครับวันนี้ การทำบุญตักบาตรนะครับคือเมนูตอนเช้า เอาละครับในระหว่างที่รอพระท่านมานะครับผมเราก็เตรียมของรอทำบุญเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะจัดร้านรอนะครับตอนนี้ พระมาแล้วนะครับหนึ่งสายแล้วหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยววิ่งไปตักบาตรกันนะครับ เราทำบุญเรียบร้อยนะครับตอนนี้ พระท่านเดินแล้ว รับพรรับสิ่งดีเช้านะครับวันนี้ พระมาแล้วนะครับตอนนี้ แก้ร่วม เอาละครับ นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับหลังจากการทำบุญเสร็จแล้วนะครับถ้างั้นมันจะเป็นการไม่เสร็จพิธีนะครับคือการกรวดน้ำนี่ครับ ให้อุทิศส่วนกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำรักษาตัวเราเองนะครับแล้วก็ให้ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ไปมา มาครับ จับตรงข้อศอกที่ผมนะจับข้อศอกจับข้อศอก ทำไมทำบุญเสร็จแล้วตอนเช้ารู้สึกยังไงบ้าง สดชื่นใช่ไหมรู้สึกจิตใจแจ่มใสใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ไป ก็พร้อมเตรียมตัวนะครับผมจับเราการไปโรงเรียนแล้ววันนี้ไปไปกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวค่ะ เอาละครับนะครับผมเราก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือกิจกรรมประจำเอ้ยนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันนะครับผมสำหรับการตื่นขึ้นมาเช้าๆนะครับผม routine ของเราเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับบุญรับกุศลนะครับและรับสิ่งดีๆตอนเช้าๆเหมือนกับผมนะครับขอให้ทุกคนเป็นวันที่ขอให้ทุกคนนะครับมีวันที่ดีและ have a good day นะครับผมสำหรับทุกๆวันนะครับ Success in your life every day ครับผมสำหรับวันนี้ก็ thank you for watching นะครับ and subscribe นะครับไม่พลาดทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ